ครับ สวัสดีครับผมบ่าวอุ๊อินดี้ครับ มาอีกแล้วครับ มื้อนี้มาอีกแล้ว มื้อนี้มีแนวส้มๆครับ มื้อนี้คืออยากกินส้มๆครับ แต่กินได้บ่หลายดอกพี่น้อง บักขามอ่อน บักขามอ่อนๆ ส่ำนี้กำลังดีครับ หอมแขก บักม่วงน้ำดอกไม้นะครับนี่ ส้มขนาด มาเบิ่งสิกินได้จักหน่วยครับ มันสิเข็ดแข้วก่อน คืออยากกินส้มๆครับ แจ่วปลาแดกครับ แจ่วปลาแดกเป็นโตเลย นี่ครับ ปลากระดี มาพี่น้อง นี่ครับ น้ำแจ่วปลาแดก กินกับบักม่วง อีหลีแซ่บครับ แต่ว่าหากเข็ดแข้วแน่ๆนะมื้อนี้ เดี๋ยวอีสีกปลาแดก กินกับหอมแขก มา เดี๋ยวก่อนอื่นก็ทำพิธีซะก่อนครับ คารวะ FC ก่อน ตามธรรมเนียมช่องครับ กินน้ำชาซะก่อนครับ ดื่มน้ำชาคารวะ FC ซะก่อน มา คารวะ FC ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มา FC เฮา ขอบักขามก่อนแล้วกัน บักขามหน่อยพอดี นี่นะครับ นี่ครับ บักม่วงหน่อยครับ ยังบ่มีเม็ด นี่ครับ เยี่ยมๆเลย นะครับ สีกตอนปลาแดก สีกปลาแดกใส่นำครับ นี่ครับ ตอนปลาแดก มา กับบักม่วงครับ หอมปลาแดก นัวหลาย นี่ครับ ซ้ำกินข้าวต้นเนี่ย มะม่วง นะครับ <coughs> นะครับ สีกตอนปลาแดกเลย นะครับ มา บักขามหน่อย นะครับ ขามอ่อน เข้าท่าพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด เค็ดแขวดี ใส่ตอนปลาแดกไปนำ ฮะ บักม่วงครับ ครับ คุยเลย บักขามหน่อย หอมแขก บักม่วงหน่อยบักม่วงน้ำดอกไม้หน่อยๆครับ ใส่บักพริกหลายครับ นะครับ ตอนปลาแดก สีกเลยครับ พี่น้องเอ้ยแซ่บเด้อบาน นะครับ จัดไป บ่ไหวแล้วพี่น้อง เอาซ้ำนี่แหละ เค็ดแขว <laughs> เหลืออีกหลายอยู่แต่เค็ดแขวครับ เจ้าปลาแดกถึงใจครับ กินหลายบ่ได้ครับมันเค็ดแขวแต่ว่านึกอยากครับอยากกินส้มๆไหม คือสิแซ่บครับแต่กินได้บ่หลาย มา บักขามหน่อย เอา ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง คืออยากกินบักส้มบักม่วงครับบักขาม บักขามหน่อยครับ กินเบิดนี้บ่ได้หรอกครับห้องน้ำบ่ว่าง มันสิคักได้ก็กินเบิดนี้นะ กินได้บ่เกิน 2-3 หน่วยนะครับบักม่วง กินบ่หายอยากครับมันเค็ดแขวก่อน เรื่องมื้อแลงจะกินข้าวบ่ได้ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ กินให้เบิ่งกันซะแล้วก็ว่า บางคนก็สิอยากนะ ผมก็เลยอยากกินมันว่ามัน ติเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้แซ่บครับ กินในซ้ำนี่นะครับเค็ดแขวอ่ะสวัสดีครับผมบ่าวอุ๊อินดี้ครับผม